ไปแช่แข็งไว้ อู้ บ่ออก นี่นะ เป็นกล้วยน้ำว้าเท่านั้นนะครับ สำหรับสูตร
เปิดชนิดผักในโถ วันนี้มีอะไรบ้าง อันนี้อะไรวะเนี่ย <laughs> อ่อมแซบ อ่อมแซบครับ มาดู มาดูในโถที่กินแต่ละวันมีอะไรบ้าง ใบมะยม ยอดมะยม เอาแบบอ่อนๆ นะครับนะ อะไรบ้างเนี่ย อ่อมแซบบ้าน อันนี้ใบอะไร อันนี้ใบอะไร
ใบมะกอก ยอดมะกอก
ไม่ใช่มะกอก มะตูม มะตูม มะตูมกินใบ
มะกอก
เอา นี่มะกอกปะ
บ่มีบักตูม
โอ้ มะกอก มะกอกน้ำ อันนี้ยอดอะไรเนี่ย แดงๆ เนี่ย
กุหลาบ
ยอดกุหลาบมอญ
กุหลาบมอญ
ยอดกุหลาบมอญ อ่อมแซบ อู้ คือสมคักแท้ละ ยังไม่หมดนะครับ อันนี้สองคนใช่ไหม อันนี้อยู่ในถุง จะเป็นถุงที่ล้างด้วยโอโซนไว้แล้วนะครับ ก็จะเพิ่มด้วย อันนี้เป็นสลัดแก้วนะครับ ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้าตู้เย็นไว้นะครับ ถ้าฟรีซไว้ก็ได้นะ
ได้
จะได้ไม่ต้องสูญเสียอะไรนะ
เอนไซม์
เอนไซม์นะครับ อันนี้เป็นสลัดคอสนะครับ สลัดคอสตอนล้างเราขย้ำมากไปหน่อยนะ นี่นะ สลัดคอสครับ ยัดยัด อะไรอีกในเนี้ย ในถุงเราต้องหาให้มันหลากหลายนะครับนะ มะละกอ ใบมะละกอมีไหม ไม่ได้ใส่เหรอ มะละกอ เอ้า คือไงแท้ เดี๋ยว สลัดแก้ว มะละกอ
ซอยใส่อย่างนี้
นะครับ จ้ะ เอาอันที่ นี่เป็นมะละกอดิบนะครับผมเนาะ
เหลือจากตำบักหุ่ง
พอแล้ว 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 มันสิเป็นตอนหลายโพด แล้ววันนี้มะกล้วยเด้
กล้วยอยู่ในตู้เย็นเลย
กล้วยน้ำว้านะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มียอดผักบุ้งด้วย มียอดผักบุ้งด้วย มีดอกอัญชัน ใส่อย่างละน้อยนะครับ ที่เป็นเขาเอิ้นอย่างอันคิ้วๆ นะ
เออ ผักลิ้นลอย
นะครับ ผักพวกสีสันพวกที่มันคิ้วๆ ใส่น้อยๆ เอาเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มผักอร่อยได้หน่อย หยุมลงไปครับ ให้ได้หนึ่งโถ อันนี้รับประทานสองคน อ่ะ นี่นะ อันนี้ที่เหลือเราก็เก็บใส่ตู้เย็นนะครับ อันนี้คือเราล้างรอบเดียวนะ
ฮะ ล้างรอบเดียว
เอ้ย ไม่ใช่ ล้างไว้แล้ว ล้างแล้วเก็บไว้เลยนะ ไม่ต้องออกมาล้างใหม่นะครับ นี่ ก็จะยัดยัดอย่างนี้ ยังมีอีก ยังมีอีก เติมเข้าไป เอา เดี๋ยวไปเอากล้วยก่อน ส่วนอันนี้จะเป็นกล้วยสุกนะครับ เอาไปแช่แข็งไว้ อู้ บ่ออก นี่นะ เป็นกล้วยน้ำว้าเท่านั้นนะครับ สำหรับสูตรผักปั่นผม เอา ไม่ออก มันไม่ได้แช่ทั้งเปลือกทั้งเปลือกทั้งเปลือกนะครับ โอ้บ่ออก เดี๋ยวผมแงะก่อน อ่ะหลังจากทุบอยู่นานได้แล้ว โอ้โห มันเป็นแบบน้ำแข็งอะ่ะ นี่นะครับ ได้ออกมาลูกหนึ่ง เดี๋ยวหาวิธีแช่ที่มันไม่ติดก่อนนะครับนะ ใส่หนึ่งลูกเพราะว่าโถนี้กินสองคนนะครับ แล้วก็นี่เติมนี่ มาตัดอันนี้ใส่ให้หน่อย <laughs> นี่ตัวนี้วันนี้เป็นกลิ่นกาแฟนะครับ แต่ไม่มีกาแฟเนาะตัวช่วยเนี่ย
ไม่มีคาเฟอีน
ไม่มีคาเฟอีนเป็นกลิ่นนะครับ กลิ่นกาแฟ เอานี่ เดี๋ยวตัดลงซองหนึ่งเลย อันนี้สองคน
กินสองคน
สองซอง <laughs> ซองหนึ่งพอ เพราะว่า
ซองนึงพอแล้วกลางวันเดี๋ยวค่อยกิน
มันนัวแล้ว เดี๋ยวกลางวันเรากินเพิ่มอีก ใส่ลงไป นะครับสำหรับอะมิโนวิตอันนี้เป็นอะมิโนโปรตีนนะครับ ลดการ เกิด ของเสียในร่างกายแล้วทำให้เราได้ พักไต พักไตอย่าใช้งานเขาหนักนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มันรวมโปรตีนไว้ 20 ชนิด แล้วก็มีวิตามินด้วย พวกวิตามินซีก็มีด้วย ก็เหมาะเลยมาเพิ่มวิตามินซีในนี้ จากนั้นเราก็ใส่น้ำครับ เอาสักครึ่งพอ อย่าเยอะอย่าเยอะนะครับ เอาสักครึ่งพอ ให้มันปั่นได้ดีๆ แล้วค่อยผสมน้ำอีกทีนะ
อือฮึ
นี่นะครับ อะมิโนวิตก็มีอะมิโนโปรตีนครบทั้ง 20 ชนิดนะครับ เด็กก็ทานได้ ใครแพ้นมนะ รับประทานได้เลยนะครับ ไม่เกิดของเสียดีต่อผู้ป่วยที่ เป็นโรคไตนะครับ SLE เพราะโปรตีนมันมีส่วนช่วยในการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันนะ แล้วก็ซ่อมแซมร่างกายด้วยนะครับ ใครเป็นแผลกดทับ หรือว่าเขาเรียกอะไร พักฟื้นจากการเจ็บป่วยอ่ะ กินข้าวยังไม่ได้ดีมากพอก็แนะนำนะครับอะมิโนวิตใครสนใจอยู่ในตะกร้านะ เดี๋ยวไปปั่นละ อุ้ยฝาอยู่ไสอ่ะ ฝา ปิดฝาครับ ไปปั่นสำหรับเครื่องปั่นเราก็ใช้ชาร์ปนะ ทำไมใช้ชาร์ปแรงดี ใช้ทนนานดีนะครับ นี่ ตัวนี้มีขายไหมไม่รู้นะครับ ถ้ามีเดี๋ยวปักไว้ในตะกร้าให้ ปั่นเลย เริ่มละเอียดแล้ว เริ่มละเอียดแล้วนะครับ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ประมาณนี้ละเอียดเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะดื่มทั้งกากเลยนะครับ เดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อน คือพอใส่อะมิโนวิต อะมิโนโปรตีนไปแล้วเนี่ย เขาจะมันๆ นะครับ มันจะทานง่ายมากเลย เหมือนเป็นสมูทตี้ เหมือนกับว่าปั่นผักนี้เรามีการใส่นมลงไปด้วยอะนะ เดี๋ยวชิม เดี๋ยวชิม เดี๋ยวชิมดู นะครับ ทำให้ดื่มง่ายมากเลยนะ วิธีการที่ใครที่อยากให้เด็กๆ รับประทานหรือดื่มนะครับ แนะนำนะ เติมอะมิโนวิต เติมกล้วยลงไป อร่อย อ่ะ จัดเก็บครับ จัดเก็บไว้ครึ่งหนึ่ง แล้วใส่น้ำ อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ ตอนนี้ก็อันนี้จัดเก็บไว้กินบ่ายนะครับ ไว้กินบ่าย อันนี้มันก็จะพร่องไปเห็นไหม พร่องไป แล้วก็จัดการเติมน้ำเข้ามา กดให้เนี่ย ปาด เติมน้ำขึ้นมานะครับ ให้มันแบบไม่ข้นมากนะ
ให้มันดื่มง่าย
ให้มันดื่มง่ายนะครับ รสชาติมันก็จะไม่เหมือนสมูทตี้ มันจะไม่หนักๆ รสชาติมันก็จะเป็นเบาๆ ขึ้นนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ดื่มสองคนทีนี้ อู้ เสียดาย เดี๋ยวเราเอาน้ำดื่มมา
มาล้าง
ล้างอีกที เดี๋ยวค่อย ผมกินก่อน ผมกินก่อน ทุกวันภรรยากินไม่เห็น เอา ถ่ายข่อยเห็นไหม นี่แหละครับบัดเนี่ย ก็พอนั้นเสร็จผมก็ปกติภรรยากินก่อน กินก่อนมัน เหลือไว้ให้ครึ่งหนึ่ง
โอ้ มันสิเบิดแล้วหั่นน่ะ โอ้โห ขี้โกงมาก
เอา
เหลือไว้ให้น้อย
หมุนกับ ส่วนแก้วที่เหลือนี้เราก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะครับ แล้วก็ตอนจะดื่มก็มาผสมน้ำใช่ไหม เออ เพิ่มจะได้สองแก้วนะครับ ก็ดื่มง่ายขึ้นนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวอะมิโนวิตใครสนใจนะ โปรตีนของคุณหมอบุญชัยนะครับ เป็นโปรตีนที่ไม่เกิดค่าของเสีย แล้วก็มีโปรตีน 20 ชนิดนะครับ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน อย่างอีกเนอะ ซ่อมสร้างเนาะ เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อนะครับ เดี๋ยวปักไว้ในตะกร้าให้นะครับ เดี๋ยวไปหาไอ้ <coughs> เครื่องปั่นมาปักให้นำ อ่ะ ไปหาดูกัน แล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ พรุ่งนี้มาดูว่าจะได้กินผักอะไรบ้าง